สนับสนุนโดยกลาซูลิตสีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ปุ้ยคายาลีครับพี่ปุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปุ้ยครับ เดี๋ยวขอทราบความเป็นมาของถ้วยหน่อยครับเห็นแล้วเตะตามากเลยพี่ขออนุญาต
เตะตามมากเลย อะไรครับเสร็จไป
เอาลงมาชมได้ไหมพี่โอเคครับ อันนี้คือถ้วยชนะเลิศ
ถ้วยนี้ ชนะเลิศของมินินะครับตรงนี้เราเป็นถ้วยเวียนแต่ละปีเนี่ยจะไม่ให้มีเจ้าของทั้งหมดนะฮะ
ครับผม จุดนี้คือจุดประสงค์ของเราเลย
จุดประสงค์ของผมจะให้เวียนไปตลอด นะครับทุกคนก็ได้ชนะแต่ละปีแต่ละปีก็จะได้ถ้วยนี้ไปครอบครอง
อ๋อ
1 ปีหรือแข่งครั้งต่อไปก็ต้องมาคืนให้คนต่อไปมาแย่งชิงกันต่อ
ครับผม แล้วจะมีการสลักชื่อมีอะไรตรงไหนครับพี่ปุ้ย
ข้างหลังเนี่ยจะมีที่นวดสลักชื่อ จะใส่ได้เยอะ
ครับ
10-20 ปีก็ใส่ได้
ครับผม ก็จะเป็นถ้วยเวียน
ถ้วยเวียนครับถ้วยเวียน
อ๋อ
ถ้วยนี้ความพิเศษคือถ้วยนี้นำเข้าจากอิตาลี ข้างบนนี่เป็น
โอ้โห อันนี้ความพิเศษของโมเดล
โมเดลรุ่นพิเศษ นี่คือ top ของมันเลย
ครับ
โมเดลรุ่น Limited Edition
อ๋อนี่ขออนุญาตให้กล้องดูหน่อยครับนี่ครับนี่
สีทอง
โห สวยมากครับพี่ วันนี้อันนี้เป็น limited ทั้งถ้วยทั้งตัวโมเดลเลย
Limited ใช่ใช่ใช่
อันนี้สำหรับรางวัลชนะเลิศ
ชนะเลิศเท่านั้นของ
แล้วจะมีกฎกติกาเหมือนฟุตบอลโลกไหมครับพี่ปุ้ย
ทั่วไป ไม่แน่
คือถ้าชนะติดต่อกัน3 ปีแล้วได้ถ้วยไปเลยมีไหมพี่
เป็นไปได้เป็นไปได้ไม่แน่ต้องถามท่านกรรมการดู
อ๋อ <laughs> โอเคอันนี้ดู
ต้องถามท่านกรรมการดูครับเพราะทุกนี้จะยกให้กับชมรมเลย
ครับผม
เป็นชมรมนี้เลยทั้งหมดเลย
อันนี้ดูถ้วยชนะเลิศไปแล้วเดี๋ยวดูถ้วยรองชนะเลิศหน่อย
ครับช่วยเลดี้ลองดู
ทางฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ปุ้ยครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อยากสลักชื่อไว้ล่ะ
ฮะ
กล้าๆหน่อย
<laughs> รถวิ่งมาจะพังแหล่ไม่พังแหล่มาสลักชื่ออะไรตรงนู้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูด้านนู้นครับถ้วยรองชนะเลิศครับ สวัสดีครับอันนี้เป็นถ้วย
ไม่ใช่ถ้วยรองชนะเลิศครับ
เฮ้ยอันนี้เป็นชนะอ๋ออีกรุ่นหนึ่ง
เป็นถ้วยชนะเลิศแต่เป็นรุ่น lady ฮะ
รุ่น lady
ครับ
อันนี้รุ่น
จากมิสเตอร์บีน
เซเว่นนี่รุ่นผู้ชายครับ
ผู้ชายอันนี้รุ่น lady ของผู้หญิง
ใช่ เหมือนกันครับก็เป็นถ้วยเวียนเหมือนกันแต่มีนี่ให้เลยครับนี่เลยนี่เลย
ครับผม อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้สวยสวยสวย
เป็นหมีของมิสเตอร์บีนคู่ใจ
อ่ะฮะ ไหนๆถ้วย lady เนี่ยวันนี้มีตัวเต็ง อยากรู้ไหม ตัวเต็ง lady ใครเดี๋ยวพาไปดูนี่คนนี้นี่
รถแสบตาเนี่ยรถแสบตาเนี่ยฮะ
รู้ไหมรู้ไหม ถูกต้องถูกต้องวันนี้ เดี๋ยวได้รู้ว่าใครจะได้ถ้วย
ใครจะได้ใช่
lady ไปครองน่ารักน่ารัก
อยากเห็นตัวเต็งละ
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะไปร่วมกิจกรรมดีๆที่ร้านนี้ตอนนี้เรามาเจอกับ
ผมกำลังอยู่กับพริตตี้ที่สวยที่สุดในกลุ่มเลย
ไม่ใช่พี่ตี้พี่เบสพี่เบสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เพชร
สวัสดีค่ะ
เขาเรียกว่าตัวเต็งรุ่น lady
ไหน ตัวเต็ง
ตัวเต็ง
นี่นักแข่งเหรอ
ตัวเกรงเลยค่ะ
ถูกต้องครับ นี่แล้วรถคันเนี้ยยังไม่เคยออกรายการด้วย
คันนี้เลยเหรอ
สีนี้นะด้วยสีนี้
ค่ะ
โอ้เจ็บเพชรครับ
เจ็บตามากขอละเอียดละเอียด
มี การไปทำอะไรเพิ่มเติมกับรถมั้งครับพี่
ก็เครื่องเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าโฉมนอกเนี่ยก็คือลอกคราบใหม่
ครับ อ๋อเครื่องเหมือนเดิมก็คือเหมือนครั้งที่แล้วที่ไปแข่ง
ใช่ ใช่
ก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วพร้อมนี่สวยพี่
ช่างเก่งค่ะ
เห็นแล้วแบบ น่ากินมากอ่ะพี่
ช่างเก่ง
น่าไปครอบครองมากเลยสวยมากๆที่สำคัญจะโกะมาดูฝั่งนี้อ้อมหลังรถมา ดูสติ๊กเกอร์ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมนะ มีสติ๊กเกอร์ของรถนิยมเรายังอยู่ด้วยนะครับ ก็พี่เพชรครับเดี๋ยวกะว่าเวลาเท่าไหร่ครับ ทางนี้
ก็น่าจะให้ใกล้ๆเคียงคราวที่แล้วแต่ว่าไม่
เราคราวที่แล้วประมาณเท่าไหร่
146
146โอ้โหด้านหลังมาบอกเลย146
146 146
โอ้โห ครั้งนี้น่าจะเวลาดีกว่าเดิม
หวังว่าค่ะ
เพราะสีนี้จะทำให้เร็วขึ้น
ไอ้ยาจริงเหรอ
จริงพี่ ผู้เล่นผมผู้เล่น
คนตาลาย
เดี๋ยว อะไรนะครับพี่
ตาลายแล้วเล่นไม่ได้
อ๋อนี่ไปทำให้คันอื่นเขาตาลาย
อันนี้เป็นทริคนิดนึง
ถึงเราจะวิ่งช้าลงแต่คันอื่นจะวิ่งช้ากว่าเราเพราะกว่าเขาจะแซงเราได้เขาตาลาย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นทริคนิดนึง
โอเค เดี๋ยวขอบคุณพี่เพชรมากวันนี้เยี่ยมชมแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูคันต่อไปว่า มีใครเป็นตัวเต็ง ในการแข่งขันของเราครั้งนี้บ้าง
Today was gonna be the day, but they'll never throw it back to you. By now, you should have somehow realized what you're not to do. I don't believe that
สวัสดีครับ อันนี้ก็เจ้าเก่าของเราพี่
เอครับ
พี่เอนะครับพี่เอพอลสมิธ
ครับผม
นะครับทำอะไรครับ
น้ำแห้งครับเหมือนเดิม
เติมสิเติมสินะ
แห้งตลอด
ครับ วันนี้โมอะไรบ้างพี่จะไปแข่งกับเขาเนี่ยพี่
ไม่ได้ทำอะไรๆครับผม
ไม่ทำอะไรเลยเดิมๆกะว่าทำเวลาเท่าไหร่ครับพี่
ไม่ได้กะว่าทำเวลากะ
ขอโทษฮะนี่รถหรือยานอวกาศครับ
เปิดแอร์ขับรถ
อะไรครับพี่เต้
รถหรือยานอวกาศครับคุณเอ๋
ฮะ
โอ้โหมึงจะมันว่า
เปิดแอร์ขับรถลงแข่งแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวด้วย
เดี๋ยวแซวเขาอ่ะเดี๋ยวขอดูรถพี่เต้บ้าง
โอ้ย
นะ
เปิดมาปุ๊บบัตรทะยักกินเลยฮะไม่ธรรมดา
ของเขาพอสมิธเขาชุบเขาแต่ง
ว่างอะฮะพี่เอ๋
ว่างครับว่างครับ ภายในเขาเบาะโอบเอวด้วย bucket seat เห็นไหมครับดูนี่ครับ
นี่
ทำไมเบาะต้องคนละสีกันครับ
ตัวเราสกปรกไปอย่าไปแตะมันนะ
ทำไมเบาะต้องคนละสีครับ
อีกตัวหนึ่งหาไม่ได้
อ๋อหายตัวเดียว
หาตัวเดียว
ต้องมาดูไอ้นี่เดี๋ยวดู
ต้องมาดูนี่
เกียร์มันเกียร์หน่อยโอ้โห
ด้ามเกียร์แบบ
ด้ามเกียร์
สุดมาก
ทำไมฮะร้อนแล้วมันงอเหรอฮะ
เปล่าครับ หัวเข่าไปโดน
อ๋อ
เป็นสูตร
จริงๆผมว่าไม่ใช่นะพี่เต้
มันเอื้อมง่าย
คือไม่ใช่ไอ้ด้ามเกียร์อย่างเงี้ยมีไว้ทำอะไรด้วยพี่เพื่ออัดสามไงพี่
อ่ะสาม
ไม่ใช่แล้ว
ได้
คอมเข้าได้
โอ้โหไม่ธรรมดา
ใช่ไหมพี่
ฮะ
อ่าฮะ
รถแค่นี้ยังคิดจะอัดอีกเหรอ
โอ้โหดูไมค์คุณต้องสังเกตนี่พอสมิธคุณรู้จักรุ่นนี้ไหม ความสำคัญคือมันอยู่ในนี้ ใช่หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนี่
โอ้โห
โหแม่นด้วยนะ เคยคิดจะปลอมเพจนี่เหมือนกันเลยต้องจำไว้
นี่ไปทำมาเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ทำมาเท่าไหร่ครับพี่เอกครับ
เสาชิงช้าครับ
เสาชิงช้า
30 บาทครับ
80 บาท
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามาด้วยกันปะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ของแท้นะครับพอสมิธ Edition of 1,800สวยมากๆนะครับ
นี่พี่เอ๋จะไม่ลองเปิดถลกให้ดูนิดหน่อยไหมเปิดไฟฟ้าโชว์หน่อยสิ
โชว์หน่อยดิพี่
เอาเลยเหรอ
ไหนๆทำมาตั้ง30 กว่าบาท
เฮ้ยฟอร์สมิธแถมไอ้นี่มาด้วยครับ
เอาไอ้
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ของเมียของเมีย
ไม่
อ๋อโอเคครับ
เมียคอแห้ง
ชุดแต่ง
โอ้โหนี่ดู
โอ้ย
เป็นไงครับ เพลงวัยรุ่นด้วยดูดิ เอากดเต้นแล้ว โอ้โห
โอ้ย
เฟี้ยวสุด
คนขับคลาสสิกต้องฟังเพลงอย่างนี้ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เหยียบตามจังหวะ
เหยียบตามจังหวะ
ชอบมากชอบมากเห็นแล้วรถเราดูแบบกากไปเลยนะ
เอื้อนเลย โอ้ยข้อสำคัญ
สุดๆสุดๆ
Today was gonna be the day, but they'll never throw it back to you. By now, you should have somehow realized what you're not to do. I don't believe that anybody.
และแล้วรถน้าตู่ก็เปิดฝากระโปรงออกแล้วนะครับ
ในที่สุด
นี่คือขุมพลังอะไรที่ซ่อนไว้อยู่ครับน้าตู่ครับ
ไม่มีอะไรเลยครับ
ครับผม อ๋อ คันนี้นี่กะทำเวลาเท่าไหร่ครับน้าตู่ครับ
ไม่รู้เลยครับ เพิ่งออกมาจากอู่เลยครับ
อ๋อ สวยนะครับ พี่เลยผมอยากได้นี่มากเลยดูของผมได้ใช้เข็มขัดลูกเสือ
พี่ก็ทำเองเหมือนกัน
จริงป่ะครับ
จริงเนี่ย ทำเอง
ปั๊มด้วยครับนี่เอาติดนี่ งานนี้ของเราปั๊มโดมอนนะครับตาสมอ สวย สวย ฝานี่ผมชอบมากเลย แล้วเราก็เห็นความลับของน้าตู่แล้ว เดี๋ยวต้องไปดูในสนามจริงๆว่า จะทำเวลาดี เหมือนที่ลงไปแบบนี้หรือเปล่าครับ
ก็ติดข้างนู้น
เต้ครับแซวรถคนอื่น ทำไมพี่ไม่ล้างรถมางานครับ
นี่ล้างมาแล้วครับแต่ฝีมือทางการเชิง
ไอ้โกจับสิจับดู
โอ้ย
เปิดเปล่าเปิดเปล่า
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่ เต้ผมพูดจริงเขาล้างมาทุกคันเลยเนี่ย
ไม่คนเราต้องมีข้อแตกต่างเราดูว่าก่อนล้างและหลังล้างใช่ป่ะ before after
เอาไปพี่ อันนี้ด้วยความเคารพนะพี่เต้
ไม่เคยล้างเลย ไม่เคยล้างเลย
พี่เอ๋ เมื่อกี้แซวรถพี่ใช่ไหม
ใช่
ผมจะบอกว่ารถที่ภายในรกที่สุด
ในโลกนะฮะ
ของงานในครั้งนี้ คันนี้แหละครับ ดูครับดูครับนี่ครับโอ้โหดู พี่ย้ายบ้านหรือไงครับ
คือตอนนี้ก็คือต้องลี้ภัยจากกรุงเทพนะครับตอนนี้กลับไปอยู่ที่นั่นยาวเลยสัก3
พี่เต้ ครับ
เดือนก็ไม่มีอะไรมาก
โอ้โห
ขนแม่งมาให้หมดนะฮะ
นี่อันนี้ของแต่งหรือว่าคิดเองครับ
อันนี้นี่เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยได้มาแผงนี้จริงๆได้แบบญี่ปุ่นได้มาอย่างนี้ล็อกนี่เปิดมาปุ๊บเปิดลองเปิดปุ๊บนี่สิ่งที่เจ๋งที่สุดอยู่ตรงนี้
จริงแล้วครับพี่ อ๋อ
แม่งในโลกไม่มีอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ว้า
ในโลกไม่มีหรือเขาไม่ทำกันครับ
แม่งไม่ทำกันเฮ้ยไม่ใช่เอาจริงๆไม่มีนี่
เฮ้ยจริงจริงอันนี้สวยสวย
นะแต่ไม่ดีนะใส่น้ำเต้าหู้นะขับรถดื่มน้ำเต้าหู้กันไปพังๆ
อ๋อ
เพลินเพลินเพลิน
เพลินเพลิน
ดูจากขนาดแล้วน่าจะพอดีนะ
นะฮะ เป็นไงแค่ลำโพงก็งงแล้ว
ผมว่าไม่ใช่น้ำเต้าหู้นะพี่อันนี้กระป๋องเบียร์ชัดๆเลยนะพี่ พี่เต้
เฮ้ยเราอย่าไปพูดขับรถแล้วกินเบียร์ตำรวจจับกินน้ำเต้าหู้กันดีกว่า
อ๋อ โอเค โอ้โหนี่ จะดูภายในแล้วพี่เต้ว่างานเนียนเหมือนกันนะครับราย
ใช้ได้นะ อันนี้นะ
ละเอียดแบบพี่เดี๋ยวขอความรู้หน่อยไอ้แหลกแบบเนี้ย
ลกไหม อ่าฮะ
ทุกอย่างมันจะเปื่อยอย่างนี้ทุกอันเลยพี่
เปื่อยถ้าในโลกถ้าคุณยิงอยู่เมืองไทยถ้ามึงอยู่นอกโลกไม่เป็นไร
อ๋อถ้าอยู่นอกโลกไม่เป็นไรแต่ถ้าอยู่เมืองไทยมีแค่สองหน้ามีร้อนกับโคตรร้อน
ร้อนที่สุด
เพราะนั้นยางเปื่อยทุกคันเลย
ไม่ อันละไม่กี่บาทเปลี่ยนได้แต่นี้เรายังไม่ค่อยมีเวลาแต่หนึบนะเนี่ยดูเด็เห็นไหม
อันนี
โช้ว์
อ่ะฮะ
ที่ไหนได้น็อตขันไว้หลอก
โอ้โหนี่
นิสัย นะครับ
ต้องบอกว่านี่คือ feel daily use ของคนใช้งานจริงๆแล้ววันนี้ร่วมทริปไปกับเขาด้วยครับ
ใช่ ร่วมครับแข่งด้วยคราวนี้แข่งโดนบังคับ
ปีนึงเราเจอกันครั้งนึงนะพี่
นี่เห็นนะ ต่อให้ด้วยดูกระจกมองหลังไม่มีเว้ยหักทิ้งแม่งเลย
คืออะไรพี่ เพื่ออะไรพี่เพราะว่า
มันหนัก
เราแซงคนอื่นเราไม่จำเป็นต้อง
ไม่
ใส่หรือเปล่าพี่
ต่อให้
ต่อให้
เลยหักทิ้งเราไม่ใช้
โอ้โห
คือเราต้องนำอย่างเดียว
พี่ครัวเคยมีรถรุ่นหนึ่งของอิตาลีอัลฟาโรมิโอเขาบอกว่าเขาไม่ต้องมีกระจกข้าง
จริงป่ะงั้นหักต่อไหม
เพราะว่า
หักอีกไหมหัก
เขานำหน้าตลอด คันหลัง ไม่จำเป็นต้องมอง โอ้โหนี่พี่ feel นั้นเลย
เป็นนั้นเลยเดี๋ยวเฮ้ยถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่หักออกหมดเลยนะกระจกไม่ใช้ละ
หักทิ้ง อันนี้
ถอดกระจกหน้าด้วย
พูดจริงพี่อันนี้เหมือนหลุดเองนะเหมือน
แม่งหัก เศร้ามากเลย
โอ้โห
เฮ้ยแต่ชาวแก๊งมินิน่ารักมากผมบอกเลย
นี่ ครับ
ถ้าผมไม่มีกระจกมองหลังผมจะไม่แข่งวันนี้แม่งกระจกมองหลังมา20 กว่าอันไม่รู้จะแปะไงหมดพี่น้องชาวมินิหอบเอามาให้เว้ยโอ้โหโคตรซึ้งน้ำตาไหลไหมไหล
ไหนๆก็หักแล้วอ่ะไปซ่อม
หอบมาจากญี่ปุ่น
โอ้โหนี่สวย
ทำงานกันเป็น
นะฮะ
นะอันนี้
ทีม
สวยด้วยอ่ะดูดิ
สวยสวย
นะ
ของแท้ครับของแท้
แท้ด้วยครับ
แต่อย่าไปซื้อแม่งหักง่าย
โอ้โหมี
นะฮะขอนะได้ซื้อของก๊อปปี้ดีกว่า
เคลมด้วยอ่ะ โอเค ขอบคุณมากพี่เต้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับ
วันนี้ขออนุญาตเป็นพิธีกรร่วม
ครับผม
เดี๋ยวมีรถพี่ๆจะพาไปดูคันใช่ไหม
เฮ้ยแม่งเมื่อกี้แซวรถกูเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเราไปดูเลยว่ารถใครวะ เดี๋ยวให้ขอดูเครื่องหน่อยขอดูเครื่องกูขอดูเครื่องหน่อยพี่เปิดให้พี่หน่อย คุณพระช่วย โอ้ยนะล้างมาอย่างเนียนเลยดูดิ นั่งกูเอามั่งนี่เอามั่งเอามั่งเมื่อกี้เล่นกูกูเอามั่งล้างไว้อย่างเนียนเลยนะ ชิบหายแล้ว
ใครแซวรถผมครับ
อ้าวรถ
อ้าว
ฮัลโหล
โธ่ นี่ล้างแล้ว
นี่ล้างแล้ว
แล้วเหรอพอดีวิ่งด้วยความเร็วสูงฝุ่นจากใต้ล่างขึ้นมา
ช่วยเอาบัตรทยักไป ร่วมกันหน่อยฮะจะได้มีอะไรร่วมกัน
อันนี้เราเน้นวินเทจครับแต่ไหนวินเทจก็วินเทจให้หมดนะครับ
วินเทจนะ อ๋อวินเทจก็ต้อง
นี่ผมท่อน้ำยังไม่มีปัญญาไปซื้อเลยนะครับอุดใช้อุดเอาครับพี่เอส อุดเอาอุดเอา
ใช้อะไรเนี่ย
แต่ถ้าไม่มีฮีเตอร์ฮะ
ที่พูดเมื่อกี้โดนบังคับนะ
ทำไมนะคุณร่วมมือกับ
ไม่มีผลกับเงินเดือนนะ
ทั้งเครื่องนี้หม้อน้ำแพงสุด
เฮ้ยอย่าไปเชื่อมันชวนกูมาดูเองอะบอกเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวเล่นหมอดอกันหน่อย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ใส่ศพใส่อะไรมาด้วย
ใช่ศพเด็กด้วยเด็กใช้แล้วด้วย
นะฮะ เขาบอกว่าเข็มขัดสองเส้นนี้ทำเอาวงการมินิสะเทือน ด้วยราคา160 บาทเนี่ย
โหสุดยอดเลย
ทำ เอาสะเทือนเลยนะพี่
ไปขโมยเนตรนารีคนไหนมาครับ
แล้วก็
ไปขโมย
อันนี้
เนตรนารีคนไหนมา
ก็จะเป็นน็อตกึ่งที่เด็กแว้นชอบแล้วก็ไปขโมย
น็อตเลดน็อตเลด
ถอดมาเพื่อมาติด
ไม่อยากพูดนะครับถ้าแกะภายในนี่มี marking นะแต่เราไม่แกะให้ดู เราไม่แกะให้ดูปิดไว้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ของคนอื่นเขามีปั๊มออสตินมินิอันนี้ปั๊มโดมอนซื้อตาสมอตรงนี้
อะไร โอ้โห ดีมากครับ
พวงมาลัยไหมพี่โมโตโรล่า
โมโตริต้า
โมโตล่า
โมโตริต้าภายในเป็นไงบ้างพี่เต้
เยส ขอชมหน่อยฮะภายในมาดูหน่อยเมื่อกี้ด่ากูเยอะมัน โหทำไมรถโล่งเงี้ย
อันนี้วงการมินิครับเราต้องมีการแซวกันคืน
วงการ ไอ้นี่หน้าปัดเขาเรียกอะไรวะพี่
พี่ผมบริติช
วีติส
แดงมารูนตัดกับเทาตุ่นใช่ไหม feel นี้มีอะไรติไหมพี่มีอะไรติไหม
โอ้โห แม่งพูดยากว่ะ
พูดยากใช่ป่ะน้ำปัดขาว
วงการจะหน้าปัดขาวทำไมต้องขาวด้วยครับ
แพ้ความขาวอ่ะพี่แพ้ความขาว
โอ้โห นี่ฮะดูมือเปิดก่อนนี่มือเปิดนี่กึ่งมาจากออสเตรเลียนะ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
จริงจริง
อ๋อ
ของแท้เปิดไง
ฮะ
กดเหมือนกันมั้ย
ไม่กดดึงได้เลยพี่
ดึงได้เลยโอ้โห
แต่อย่าเปิดข้างนู้นนะอันนั้นซ่อนอยู่
เฮ้ย
มีซ่อนอยู่มีซ่อนอยู่
ข้างในมีคอนดอมด้วย
ไม่
เฮ้ยนี่มันรถอะไรเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยต้องพกขนาดนั้นเลยเหรอ
เฟี้ยวไหมพี่ใช้ได้ไหม
เฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก
อันนี้เทคนิค พี่ไปซื้อมาเลยเก่าจากไหนก็ได้ญี่ปุ่นถูกๆเลยแล้วก็ไปให้ร้านเขายิงฟิล์มร้านที่ทำพวกเคฟล่ามอไซค์
อ๋อนี่หมอโดมไปทำมา
ใช่เขาจะมีลายไม้พวกนี้ทำแล้วราคาถูก
ถูกประมาณเท่าไหร่ครับ30 บาท
ไม่อย่างนี้ ชิ้นหนึ่งก็ตกไม่กี่ร้อย แต่ถ้าทั้งแผงเนี่ยก็ประมาณพันนิด
ๆถ้าชาวมินิดูอยู่แล้วถ้าอยากจะทำติดต่อหมอโดมไป
เอามา ไม่รับไปส่งต่ออีกที
หมอโดมกินค่าคอมมิชชั่นมา
ใช่ผมคิด 3,500
50% 3,500นะจากเท่าไหร่
จริงทำ 1,500
1,500ดีมากเยี่ยม
ครับผม
ดูไว้แล้วกันขนาดรถไม่เป็นอย่างนี้นิสัยด้วย
การ
ฮะ
เราคุยใคร
คุณชักศึกเข้าบ้านไทโกะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันบ้างครับว่าเป็นยังไงครับ
นะไม่แกะกระเป๋าดูนะไม่ดูนะ
ไม่ดู
เดี๋ยวเจอศพนะ จ้ะโอเคนะครับ สุดยอดเลยรถคันนี้นะใครดักใครเจอดักปล้นไหม นะฮะเดี๋ยวไปก่อนไป
ใครวะเนี่ย
มันเป็น spare ไหมเหรอพี่ นี่เป็นยาง